สามสาเหตุหลักๆของการที่ทำให้ผิวเราเสียสมดุลหรือสุขภาพผิวไม่ดีลองมาฟังกันดูค่ะหนึ่งนะคะ ปัจจัยภายนอกค่ะ วันนี้อากาศและสิ่งรอบตัวเรานะคะถึงภาวะเกิดขึ้นอย่างมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าการใช้สารเคมีที่มากเกินไปทำให้ผิวของเรานะคะ มีการแพ้และก็ระคายเคือง หรือเกิดการอักเสบมากขึ้นค่ะสองนะคะ ปัจจัยภายในค่ะ ก็คือฮอร์โมนของร่างกายเราเองค่ะ วันนี้มันก็จะเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น การบริโภคอาหารดัดแปลง การบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เหล่านี้ค่ะ ก็จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราผิดปกติเกิดผลเสียต่อผิวพรรณของเราค่ะสามนะคะ
และก่อ
พฤติกรรมการดูแลตัวเราเองค่ะ ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่ไม่เหมาะสมกับสภาพผิวของเราค่ะ เช่น การใช้ผลิตภัณฑ์ชำระล้างที่มีความเป็นด่างสูงจนเกินไป หลายๆคนนะคะพี่แจงเห็นนะคะ ชอบใช้สบู่ก้อนค่ะ เป็นด่างมากเกินไปทำให้ผิวเรานะคะ มีการแห้ง หลังจากผิวแห้งแล้วนะคะ ก็จะเกิดการระคายเคือง แล้วก็ตามมาด้วยการเป็นผิวแพ้เรื้อรังดังนั้นนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ให้ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้ผิวเรามีสุขภาพดีได้ค่ะ